เรามาดูกันแม่ใกล้
มันลกยาก
ๆลกยาก
น้ำมันเยอะ
อุ้ยทุกคนชอบบรรยากาศแบบนี้ดูดิ แต่ฟ้านู่นฟ้าฝนมาละ ฟ้าฝนมาแล้วทางนู้น อุ้ยแม่มันมืดอยู่นะ
อืม
อุ้ยลมลมมาแล้วครับ
โอ้โหทางเทือมันไก่มันเทือมันต้อง
หลกก้าไปแซมข้าวนะคะไปซามข้าว
ล่างถามว่าของมันกินมันไม่ไข่
มันลกยากเลย น้ำมันหลาย
ปัวเนี่ย พอยัง
บ่หลิว
บหลิวบหลิวบหลิว
แต่ว่าแต่ว่าหัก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 ว่าหักที่กันเดียว
นี่
แล้วที่ปั๊บ
<laughs> ดูสิคนตีก้าเนาะ นี่นะครับ
เป็นมาตกลงกันแล้วว่ามันต้องที่ อยู่คือน้ำ
เขาไม่ได้ลบเป็นไปหลายๆที่จริงเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะหมดหมดหมดหลายหรือหมดหน่อย
ครับ
ว่าเราเฮ็ดเราก็ว่าเป็นบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่าเป็นมัน
อืม
มันคือมันสนสนใจอยู่เลย ที่จังมันอยู่ตะกี้มันก็อยู่เรื่องของมันมันบ่เคยทายตัวมันอยู่เลย แต่ว่าคนมาคนอันนี้ทางคนมาคนอยู่มาคนเฮ็ดหยังก็ทายเฮ็ดหยังก็ทายแต่ว่าคนอยู่ คนมองดู บอกมัน
ปัว ครบ นี่แล้วแม่ก็จะมัดตอกนะครับ นี่ อุ้ยลมเย็น ยอด